คนดูคิดว่าตัวไหนโหดกว่ากันตัวนี้กับตัวเนี้ยคือน้องเขาอยากได้ประมาณ300,000เนี่ยถ้ามาตั้งราคา200,000นะแบบตั้งผิดอะถ้าตั้งผิดก็เสียวแวบอะเสียวแวบอะคนดูรู้จักคำว่าเสียวแวบปะเสียหมาเสียแมวพูดผิดถ้าใครอยากได้เพชรที่ราคาถูกต้องร้าน xo zone เลยร้าน xo zone เป็นร้านสุ่มเพชรราคาเพียง20 บาทมีของรางวัลรางวัลต่ำสุดคือโทเค็นสูงสุดคือตัวลับคลิกที 5,000 เพชรสำหรับคนที่สงสัยโทเค็นสามารถทำอะไรได้บ้างกดไปที่แลกโทเค็นข้างบนมีให้แลกของมากมายเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่เกมเดิมอีกแล้วนะครับเกมที่ผมเกลือที่สุดเลยหมดไปหลายแสนแล้ว EP นี้พี่ได้มาเล่นรหัสน้อง FC ท่านหนึ่งนะครับน้องเขามีเพชร300,000เพชรนั่นเองนะครับทุกคน ID น้องเขาไม่มีตัวแดงเลยคือเขาอยากได้ตัวแดงสักตัวหนึ่งในราคา 300,000 เพชรนะคือตอนนี้2จิต2ใจมากพี่ถามน้องเขาว่าจะให้พี่สุ่มตัวหรือเปล่าหรือว่าให้ไปหาในตลาดโลกถ้าตลาดโลกอ่ะ300,000นะแต่น้องเขาอ่ะอยากได้ตัวนี้ครับทุกคนอยากได้ตัวดาบคู่วันนี้ตัวดาบคู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ครับ คือน้องเขาอยากได้ประมาณ 300,000เนี่ยพี่เลยบอกน้องเขาว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะหาได้หรือเปล่านะในตลาดโลกอ่ะ300,000นะราคาเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับในวันนี้หรือว่าจะสุ่มดีถ้าแบบหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวพี่ว่าจะสุ่มนะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาในตลาดโลกก่อนนะพี่เลยถามว่าน้องเอาเพชร300,000นี้มาจากไหนเขาบอกว่าร้านสปอนเซอร์ที่พี่รีวิวนั่นแหละผมมาสุ่มได้คือสุ่มได้120,000ครั้งเลยเหรอแล้วก็ได้รางวัลอื่นๆอีกนะแบบสะสมไปเรื่อยถึง300,000 320,000นะพี่ได้ถามเขาว่าสุ่มประมาณกี่บาทเขาบอกไม่บอกแต่ผมได้300,000เนี่ยไม่ใช่ดูแชท ถือว่าของจริงวะสุ่มได้แสนแต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ตัวลับหรือเปล่านะ <laughs> น้องอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ไปหาดูในตลาดโลกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับไปไปดูกันดีกว่า let's go ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายหนึ่งนะครับถ้าตอนเย็นๆอ่ะวัยทำงานหรือว่าวัยเรียนนะเขาจะมาแบบตั้งร้านขายโคตรเยอะอะตอนเย็นๆอ่ะอันนี้คือตอนบ่ายไงมันก็จะหายากนิดหนึ่งนะส่วนมากตลาดไหนที่ราคาถูกๆมากก็บอกทีนะนี่น้องเขาบอกให้หาตัวนี้นะอุ้ย380,000ว่ะน้อง น้องมีแค่320,000อ่ะเดี๋ยวพี่หาไปหนึ่งนะ โอ้โห700,000ตลาดนี้ ไม่ไหววะแพงเกินทุกคนเดี๋ยวหาตอนไอตัวหุ่นยนต์ไอหน้าหุ่นยนต์เนี่ยราคาแพงเหรอพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่น้องเขาอยากได้นะครับแล้วก็ดาบคู่อีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่าตัวไหนก็ได้นะครับ2ตัวนี้ อันนี้400,000มันหายากเหมือนกันนะส่วนมากไอตัวนั้นมันจะราคาแพงมากนะ ไอตัวหน้าหุ่นยนต์กับไอดาบคู่อ่ะมันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะแต่พี่เรียกว่าหน้าหุ่นยนต์เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วหลอนแล้ว <laughs> ต่อนี่400,000โอ้แพงมาก500,000 1,500,000แบบเนี้ยทุกคนจะหาเจอหรือเปล่าวะ ถ้าสุ่มอ่ะคือโอกาสจะยากมากโหเท่ว่ะอยากได้อันเนี้ยอยากได้เนี้ย2 ล้านเลยเหรอถ้ามาตั้งราคา200,000นะแบบตั้งผิดอ่ะเจอหน่อยอ่ะเจอหน่อยอ่ะไอ้พวกตั้งผิดอ่ะ แต่เขาไม่น่าตั้งผิดหรอกเนาะถ้าตั้งผิดก็เสียวแวบอะเสียวแวบอะคนดูรู้จักคำว่าเสียวแวบปะเสียวหมา เอ้ยไม่ใช่หมาดีกว่าเสือแมวพูดผิดอ่ะถ้าเป็นคนดูอ่ะมี300,000เพชรคนดูจะซื้อตัวเลยหรือว่าไปสุ่มคนดูคิดว่าไงอ่ะโอ้ดูดี370,000อ่ะโคตรแพงอ่ะเจ้าของไอดีไปสุ่มต่อได้ปะให้ครบ400,000ก็ได้ซื้อเลยจะได้ไม่ต้องสุ่ม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทุกคน เขามีงบให้320,000เราต้องหาให้ได้วะส่วนมากดาบคู่ไม่ค่อยเห็นเลยเห็นแต่ตัวหุ่นยนต์นะดาบคู่ มันได้ยากกันเหรอวิดาบคู่อ่ะคนดูทุกคน ผมจะซื้อดีไหมอ่ะ301,000ถ้าคนดูซื้อปะมันแพงเกินไปเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้อ่ะคนดูคิดว่าตัวไหนโหดกว่ากันตัวนี้กับตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยพี่เห็นในตลาดอะโคตรแพงอะตัวหุ่นยนต์แต่ตัวเนี้ยราคามันประมาณ300,000ประมาณเนี้ย300,000แต่ตัวเนี้ยประมาณ400,000 up อะตัวหุ่นยนต์แสดงว่าตัวหุ่นยนต์น่าจะโหดกว่าปะหน้าหุ่นยนต์อะ เดี๋ยวผมหาตัวหน้าหุ่นยนต์ให้น้องเขาก่อนแต่มันถูกนะเมื่อกี้นายเห็นปะ300,000กว่า301,000ถือว่าราคาซื้อได้เลยนะน้องเขาให้หาตัวดาบกับตัวหุ่นยนต์แต่พี่จะหาตัวหุ่นยนต์ให้น้องก่อนแล้วกันถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเอาตัวนี้แทน อันนี้380,000 400,000โอ้โหตัวหุ่นยนต์แม่ง400,000 up เลยอะคนดู350,000เอ้ยนี่ไง <laughs> มันจะลดให้ป่ะ300,000 300,000 300,000 300,000ได้ไหม300,000 300,000 300,000 300,000 300,000เฮ้ย300,000นี่เฮ้ยมันเปลี่ยนให้ป่ะวะทุกคนมันจะเปลี่ยนให้ป่ะวะเฮ้ยมันตั้งใหม่เว้ย เฮ้ยมันให้เว้ยมันให้ เฮ้ยมันให้เหรอ300,000เฮ้ยผมได้เฮ้ยน้องได้300,000ในราคา300,000เว้ยเว้ย เย้ดูดิน้องพี่ทำได้แล้วให้น้อง โคตรเท่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงคนดูตอนแรกน่าจะต่อสัก200,000กว่าเนาะ280,000แบบนี้250,000คิดว่า250,000มันไม่น่าจะขายให้หรอกน่าจะขายประมาณ280,000อะ แต่ผมต่อรองมาแล้วคนดูเย้น่าจะเฟี้ยวน่าดูนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงครับคนดูถ้าใครแบบอยากลองเหมือนน้องเขานะครับที่อยากลองสุ่มเพชรนะก็พี่ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับร้าน XO Zone นะนี่ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะครับทุกคนตามหาตัวลับหน้าหุ่นยนต์ก็ถือว่าเสร็จภารกิจใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็คอมเมนต์ทีนะครับว่าได้ราคา300,000นี้คุ้มหรือเปล่านะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพี่อาจคลิปหน้าหรือคลิปนู้นคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแจกให้100,000เพชรดีกว่าทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี